เรียบร้อยครับ ปากท่อเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ปากท่อเหมือนเดิมครับแต่ว่ากว่าจะออกมากัดได้ครับเพราะว่า น้ำมันท่วมท่อไปแล้วครับโอ้โหใส แจ๋วเลยครับ เรียบร้อยครับตัวแรกครับเร็วครับตัวเล็กๆครับ นี่ครับ วัดไม่อยู่ เมื่อกี้ส่งมาเยอะนะครับนี่ครับ แจ๋วครับตัวแรก ประเดิมสวยๆครับผมแจ๋วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับใหญ่ครับมาเดียวเลยครับมาเดียวครับ มาเดียวครับมาเดียวครับมาเดียวครับ มาเดียวครับโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับ วันตบเลยครับ ดูครับ โอ้โห นี่หางผิวนะครับ นี่ครับผม ไซส์ครับดูไซส์ครับ ตีไปไม้เดียวเลยครับเมื่อกี้ ปากท่อน้ำไหลนะครับโดนเลยครับ โอ้เกี่ยว เกี่ยวมาอย่างนี้ไม่มีหลุดครับผม สุดยอดครับ ไซส์น่าจะมีหกเจ็ดขีดครับตัวนี้ครับ ตึงๆเลยครับสุดยอดครับแจ๋ว เรียบร้อยอีกแล้วครับ เรียบร้อยอีกแล้วเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ มาอีกตัวครับผม จุดเดิมเลยครับร่องเดิมครับผม นี่ครับ ป่า ร่องเดิมเลยนะครับนี่ครับ ร่องเล็กๆนะครับ เจ๋วมากครับไซส์ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยอุ้ยโอ้โหชะโดครับ ชะโดด้วยโอ้โห ไม้เดียวเลย น้ำขึ้นใหม่ๆครับชะโดครับ มาพาดกับต้นมะ ต้นมะพร้าวนะครับหลุดไปเลย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ตีสาดไปไกลไม้เดียวเลยครับ อย่าบอกนะเป็นปลากระสงโอ้ย เจอกระสงอีกแล้วครับ ว้าว <laughs> ผม เที่ยวที่แล้วผมก็มาเจอคลองนี้ครับเที่ยวนี้ก็มาโดนอีกครับนี่กระสงครับผมตีสาดไปไกลๆครับกระสงไม้เดียวครับ แจ๋วครับผม สวยนะเนี่ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับตัวไม่ใหญ่มากครับแต่ว่า แต่นับแต้มครับอย่างนี้ครับโอ้โหนี่ครับ ตีสาดไปครับโดนเลยครับ โดนแล้ว สุดยอดครับ จากแล้วครับผม เจอหลุมหลุมเดียวที่พอตีได้ครับ เรียบร้อยครับ อุ้ยใหญ่ด้วยเอ้ยกัดฟองฟูเลยเมื่อกี้โอ้โห วัดทำไมเนี่ยกูไม่เช็คก่อนแล้ว หมายเดียวเลยครับเมื่อกี้ช่องเดียวเลยครับ วัดทำไมเนี่ย โอ้โห เสียดายจัง ไหวไหม เดี๋ยวมีตัวกัดซ้ำครับ มันคึกแล้วมันปล่อยเลยเหรอตัวใหญ่นะนะ ดูนะครับ เรียบร้อยครับ อีกไง อีกไงอีกไง อีกไงครับโอ้โห ตัวใหญ่ หลุดตัวเล็กมาแทนก็ได้นี่ นี่ครับช่องเดียวเลยครับ ช่องเดียวตรงนี้เลยครับนี่ครับ ตรงที่เขาสูบน้ำ ออกนะครับวิดบ่อออกแล้วมันจะเป็น เหมือนว่ามีรอยน้ำ น้ำลงนะครับ แล้วเมื่อเกิดทำให้เกิดช่องครับดูครับ ช่องเดียวจริงๆครับ ปากท่อหมายเดิมนะครับ หมายนี้จะมีตัวไหม หมายเดิมครับ น้ำมันท่วมท่อไปแล้วครับมันก็เลยแบบว่า มันไม่ได้อออยู่ปากท่อเหมือนเดิมครับ แต่ก่อนน้ำมันลงครับ มันก็ปางก็ออนอยู่ปากท่อครับ เรียบร้อยครับ ปากท่อเหมือนเดิมนั่นเลยครับ ปากท่อเหมือนเดิมครับแต่ว่ากว่าจะออกมากัดได้ครับเพราะว่า น้ำมันท่วมท่อไปแล้วครับโอ้โหใส โอ้โห แจ๋วเลยครับ นี่ครับ โอ้โหลอยใต้คางครับโอ้โหมันกัดยังไงครับ โอ้นี่ครับลอยใต้คางมาครับ นี่ครับ มันกัดยังไงครับกัดกึกฟองแตกฟู่แล้วครับ แล้วก็ลากเลยครับผมก็วัดเลยครับ เหมือนเดิมครับปากท่อเดิมครับแต่ว่า รอบนี้ตีไปสามไม้สี่ไม้ครับกว่าจะออกมากัดครับ น้ำมันท่วมปากท่อไปแล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้ครับ รู้จุดรู้ตำแหน่งครับ ตื้อๆเดี๋ยวก็โดนครับสุดยอดครับผมสายตึงครับ เรียบร้อยครับ อุ้ยใหญ่ด้วยหาเอ้ย อะไรเนี่ย ไม้แรกเลย อะไรของมันเนี่ย เรียบร้อยครับ นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ นี่ไง นี่เฮ้ย หลุดแล้วมั้ง โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ตัวครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ โอ้ ถอยตึงด้วยนะครับ ไม้แรกตีไปแล้วกัดครับกัดแล้วไม่ได้ส่งนะครับ วัดเลยครับ แล้ววืดครับ ปลาเนี่ยไม่ได้ขย้ำมันปล่อยครับนะครับ แล้วตี ตีไปไม้สองมันก็ยังกัดเหมือนเดิมครับสุดยอดจริงๆครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ โอ้ยครับ กระสงครับโอ้โห กระสงตัวที่สองของวันครับนี่ครับ โดนเลยครับข้างเสานี่ครับผม ไม้เดียวเลยครับแจ๋ว ส้ม
ขอบคุณค่ะ
ส้มตำยังได้อยู่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ปูปลาร้าใส่น้ำตาลด้วยครับเผ็ดๆนะครับ
โอ้ทำได้ไงอย่าแบบมาทำใส่เกลือใส่น้ำตาล จ้าจ้าจ้า
มีตำป่าไหมครับ
มีจ้ะ
เอาตำป่านะ
แซ่บได้ ว่างั้นเถอะ
แซ่บๆเลย ติดน้ำตาลนิดหน่อยครับ
แซ่บได้ว่างั้นเถอะ
ครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะว่ามาเลย
เดี๋ยวขอจอดก่อนงั้น <laughs> จอดก่อน
ไป
ครับผม
สองชุดอะ
ยังนะครับ
คือคือคือไม่ใส่น้ำจิ้มไปเลยแยกทั้งสองชุดโอเค
ครับผม อันนี้อันนี้ราดได้เลย
อันนี้ราดได้เลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาไปร้านค้าแป๊บนึง
ได้ จ้าจ้ะ
นะนะครับ
นี่ได้แล้วค่ะ
ครับเท่าไหร่ครับ
สี่สิบค่ะ
มีถ้วยโฟมไหมหรือไม่มีอ๋อถ้ามีก็ รบกวนหน่อยครับ <laughs> ครับผม จ้า เท่าไหร่ครับ
สี่สิบจ้า โทรมาสั่งอีก สามสามร้อยสิบห้านาที ยังไม่ได้เลย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเอาฝากให้ค่ะ
สองสาม จ้า
อ่าได้แล้วจ้าร้อยยี่สิบจ้า
เท่า ครับร้อยยี่สิบครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้เจ็บหน้าอกวันนี้เป็นไร
<laughs>